มาพบกับช่องมดเสาลุยกินแซ่บค่ะตอนนี้น้องอยู่ที่บ้านย่าค่ะแล้วก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมค่ะก็คือพี่อันแนทถือกล้องให้มาเดิมค่ะครับสวัสดีครับค่ะแล้วก็เราจะมาทมําเมนูแกงเย็นค่ะซึ่ง <ừ. S 1> แกงเย็นของน้องก็คือวันนี้จะเปลกปลาหลัก่อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคยกินแกงเย็นที่แม่ทําให้ได้เป็นแกงเย็นปลา อันนี้เป็นนกค่ะนกที่ซื้อมาจากตลาดมาค่ะแล้วก็พี่เขาย่างให้แล้วค่ะแล้วก็ใส่จะใส่กับมะเขือค่ะอืมะเขือเผาพะ o p ไ r ม t i o n อเ e r a t i ไมทำร้ายใจจิตใจพี่อี้พี่อี้แม่มะเขือผาว้องลองมาทำางนี้ได้ไงอ่ะเอ้าทำร้ายตัวไหนคะมะเขือเผาก็เขาก็กินปกติค่ะคะค่ะเดี๋ยวตามน้องเข้าไปดูในครัวดีกว่าค่ะ ช่วยน้องเหมือนช่วยน้องอ่ะกําลังจะตามเครื่องให้น้องค่ะเออช่วยหน้าตาคล้ายๆกันเลยเนี่ยไม่ใช่เป็นยากกันอ๋อยากกันอะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะซันนี่ซันนี่ซันนี่ซันนี้จะถามท่าได้ไหมใกล้แล้วเดี๋ยวเนาะบอเวอร์ตี้ซ่าเขาจะตามทีคอเขาจะตามที่หัวคนคนพูดแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเช้ามานี่ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะกวนพี่เขาเยอะกัน ันนี้่าจะมาเผามะเขือค่ะนี่ค่ะนกโอ้น่แต่หน้าตาเหมือนไก่นะคะไก่นกกระทาปาะเนี่ยขโดนหลอกขายวะเนี่ยไก่นกกระทาแน่เลยเหมือนไก่อ่ะเแล้วนี่มาเผามะเขือก่อนค่ะนี่ค่ะอืมเฮ้ยเฮ้ยจะทำร้ายจิตใจพี่หยูนทิ้งเลยนกเผาแล้วเผามะเขือนะเผามะเขือค่ะมะเขือเผาอร่อยค่ะอืม พี่เขาก็ใส่ฮะอ๋อพี่เขาไม่ได้ตำเครื่องให้หนูตำอาหารป่า,าอาหารป่าเออตักินเองตำอาหารปลาตำอาหารป่าเผาบักเสิร์ฟได้เลยค่ะอุตส่าห์เดี๋ยวมันดีใจว่าเขาจะตำใ,ให้หนูอ๋อตำให้หนูหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับ <c oughs> อดแล้วตำเองดิโอ้โห่ทำอะไรให้กินบ่อยๆเป็นรายการให้เขาตำให้เนี่ย ก็ต้องให้คนรู้ใจตามอย่างเดียวแหละไม่ใช่ให้คนตามให้เออหรือว่าจะตามให้เกาหัวเลยไอซีิไม่เกิเสานี่นะ่มดเป็นผู้ชายก็ไม่ตามให้น้องมดหรอกที่ใส่อะไรบ้างต้องใส่ชูโร่ด้วยหรอรับรองอร่อยมันคืออะไรนะซะเซชิเซะ เสื้อชีสะ่ะเสื้อชีสะ่ะเรื่องอะไระนคนละไม,ม้ปลาอยากรู้เดี๋ยวพี่จะบอกในช่องพี่นะ,ะได้ค่ะ <laughs> มีนาเงเอกที่ไม่กินอยู่ถ้าบอกชื่ออยา่ยาอยา่ยาอยา่าอย่าอย่าใส่หัวใหญ่เลยโค้ดใส่หัวเดียวคะ่อออคะอันนี้ไม่ขอ้อกความคิดค่ะด่างปิดเมื่อไรกลับไม่ได้หนูไม่รู้ด้วยนะเฮ้ยไม่ได้หรอกเอ๋ นี่มะเขือต้องย่างให้สุกเลยเนาะค่ะแกงเย็นสูตรน้องมดจะเป็นยังไงกินแกงเย็นปลาแม่คือแม่ย่างปลาจนกรอบแล้วก็มาใส่กับน้ำเปลา่ปลาเติมเกลือชูรสแต่ว่านี่มันมีมะเขือนอันนี้ก็เติมเกลือชูรสนะคะแต่อันนี้แค่เพิ่มมะเขือกับน,นกเฉยๆค่ะอืมก็มาบ้านค่ะหนูกินตั้งแต่เด็กแล้วค่ะบางทีหนูก็กินข้าวกับเกลือใส่ใส่ใส่ใสข้าวใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ย่างพริก แค่นั้นหละค่ะอร่อยมากเลยค่ะแต่ไม่มีใครบอกว่าอร่อยนะคะเจนนัวอร่อยคนเดียวค่ะมากินมากินจังเลยอร่อยอร่อยค่ะกาัหัวนะกลัวโดนกินไงกาหัวนะยที่ไม่กินหรอกแฟนคลับน้องมดจะกินกินอะไรคะกินก็นของน้องมดคือของแสลงสำหรับพี่ แล้วก็ชิมชิมชิมโอ้ยแล้วมาช,ชิมชิมเนี่ยกแกงเย็นมากเลยเนี่ยชิมชิมผลไม้ป่า <c oughs> ขอชิมนะเอ้ยไม่เคยกินสูตรนี้นใส่น้ำด้วยอ,ะอ่ะอ้าวแล้วพี่เคยกินสูตรอะไรคะโอ,อ้ที่ส่าคนับพี่คือเขาใส่แค่พริกเกลือแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ไม่ใส่เลยแล้วก็ใส่ชูรสอ่าแซ่บอจริงความเปรี้ยวใส่เกลือเพิ่มบอสแล้วอุ <c oughs> ้ยมาดูดินี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ให้ดูก่อนมัน,น,นคืออะไร,รปลาสายปากกะยอกขพูดเลยนะอะไรเซชิซาโอรสไทยเกยหน่อยเปี้ยวอืมเปี้ยวมาขีมมือไปได้วยอ่ะอ๋อเว้ยนี่มอโรม,มานี่กินนี่น่นนาจะตื่นเลยค่ะเพราะวน้ำเยอะไปหน่อยเนี่ยอืมไม่กินน้ำกันค่ะที่นี่ที่นี่กกินน้ำวะหรอไม่เหมือนเสาที่พี่ทำให้กินหรอกคะ่ะ อันคือไม่มีน้ําเลยน้าต้องข่ากินจากตรงอื่นอะในห้วยเหรอคะอืมเยอะไปน้ำบ่อน้อยรู้จักเปล่าน้ำบ่อน้อยงงเกาหัวนี่ะถ้าไม่ชอบจะเกาแตหัวเนี่ยตัวลงจะกินขี้ขี้กินเห่าเลยกินอะไรจะกินน้เนี่ยไม่มีเห่าน้ำบ่อน้อยน้ำบ่อน้อยน้เคยได้ยินแต่ชื่อน้ำบ่อผีน้ำบ่อน้อยน้ำลายน้ำลายอ๋อ พี่เมยบอกอไม่<อ>รู้นะเนี่ยอร่อยอย่าน้ำมดอ,อร่อยเลยครับเก๋อร่อยแล้วเออน้ำที่นี่ยังก,กับน้ำเย็นเลยนะแต่ไม่มีตู้เย็นไม่อร่อยปว่าน้ำภูเขาวค่ะกลัวมันไหมอย่าไม่เอานุกมาสับเนี่ยฮ<ะ>เขาสาับเตรียมเขียงเตรียมมีดไว้นะเตรียมใ,<ช>ให้หนูเหรอคะเดีย๋ยวหนูอายอีกไม่เอาค่ะเดี๋ยวเขาไม่เตรียมให้หนูหนูน่าีกแล้วนะเมื่อกี้เขาเนื้อตามพี่ให้หนู อร่อยม,ม,มากอืมวันนี้ไม่ให้พี่อันแน่เข, <laughs> ข้าเฟมไม่เข้าหรอกจะเต็มกล้องแค่คนเดียวก็เต็มกล้องแล้วคนดูบอก <laughs> อ้<ม>พี่ก็จะมาหยากพีเมนูแล้วเนี่ยเนี่ยคนูจริงๆนี่มาแล้วเนี่ยผักไผ่ฮะกระเทียมแล้วก็มีมะอะไรเนี่ยข่าขิง ผักไผ่กับขิงกระเทียมผักไผ่ตะไคร้กระเทียมค่ะสีขิงเออขิงหอมดีอ่ะอ๋อนี่แกงเย็นตรงนี้เป็นแกงเย็นใช่ไหมใช่ไม่ใช่แกงร้อนค่ะอืมะเขือผาวหนูสับนกพรายาย่างพริกอนุมาสับมือนั่นแหละแต่เราคุส่าดอเฟย์ไนักเฟยเราเชื่อค่ะ เยคุรูไปสับปากกยอเขาจนฟังออกนะออกว่าเออสับให้ละเอียดเลยใช่ไหมใช่ค่ะเนแหมถ้าเป็นรู้เรื่องพีอ <laughs> ่อยู่กับคนปากกยอจนฟังออกเป็นทุกอย่างแต่พี่ไม่อยากพูดเลยกลัวเขารู้ว่าพี่เป็นพี่พูดเป็นไงพี่จะฟังด้วยคุณสับเลยหัวก็กินใช่ไหมเออใช่เนี่ยปวดเลามากเลยตบหัวตบหัวหัวเนอะคือชายามดบีบคอไก่นี่แหละเขาบอกพี่เขาบอกว่าให้ เอาเล่นๆหนูก็เลยทำให้มนันเล่นๆเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กินเนื้อมาค่ะอ <C thoroughly> โอ้พริกย่างมัหอมมากเลยเนี่ยเนี่ยมาแค่อีเลียนเนี่ยออกมาทินี่อุ้ยจะใส่หมกโอเคนี่พอแล้วไหม อีกตัวหนึ่งนะคะอ,อุ้ยนักกินนักกินลอกินกดีกว่าลองชิมลองชิม,ม,ม,มหัวนกหัวนกชิมหัวนกด้วยอ,อ๋อโอ้ตกลงว่าตกลง,งจะทำให้กูเองกินว่าจะกินเองวะเนี่ยหูวตาดิอ,อ,อร่อยมากค่ะคือจะไม่เรียกคือจะไม่เรียกคนดูกินสักคำหนึ่นใช่ไหมอ๋อ หนูจะเรียกพี่ด้วยใช่ไหมบอกบอกบอกใบแค่นี้แล้วนะจะไม่เรียกคนดูกี่สักคำนี่ใช่ไหมอ๋อพี่หนูแจะให้พี่เจงใจเอาให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนคือคือคือบอกก่อนพี่เป็นคนมีมารยาทอ่ะหนูก็มีมารยาทไม่ไม่พี่พี่พูดให้ฟังว่าพี่เป็นคนมีมารยาทแค่นั้นจบที่เหลือมอสคิดเองนะมันก็เชื่อมือด่ามือทาอ้อมอย่างเงี้ยไม่รู้นี่นี่นี่มา ให้พี่ชิมค่ะเออ,เอ,อน้องไม่กินเออทำไมไม่กินฮะเอ๊ะมันมันตัวเล็กไปอ่ะปกกินชอบกินนกตัวใหญ่ๆเล็กๆแบบไม่ค่อยถูกใจพี่อ่ะนกกระจอกเทพเหรอคะ <c oughs> นกกระจอกเทพนี่ใข่ยังไม่เคยเห็นเลย <c oughs> ของจริงก็มันอะไรนกนกออะไรมากินพี่ไม่มีวาสนา <c oughs> พี่สั่งไข่นกกระจอกเทพแก็ยังไม่ส่งมาให้พี่เลยเขาบอกว่าไม่พอ,ต,อต้องต้องไข่ไม่ติดเชื้อก่อนมันเป็นยังไงคะคือคือถ้าไข่มันจะเสียถ้าไข่ไม่พี่กินอ่ะ โอ้โหมะเขือสุกแล้วอย่าทำลายพี่พี่ไม่เคยเห็นมะเขือเผาเหรอคะฮะไม่เห็นหรอพี่เห็นมะเขือเตึงๆทุกวันเนี้ยเห็นตึงๆอ๋อที่มันยังไม่เผาใช่ไหมพี่เออดสดๆอ่ะโอ้ยน่ากินน่ากินใครเห็นก็งอกน่ากินน่ากินคอยฮะคนดูเอคเคาท์เดี๋ยวเออ,อเอมาแล้วมันดูเอคสักผิวนะ่ะอ๋อคืออะไรให้ทุกไม่ใช่ไม่เปลือกเปลือก ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยโอ้โหหนูไม่เคยกินสูตรนี้ไงมะเสาว์อ่ะแล้วมันต้องเอาเปลือกออกด้วยเหรอก็บอกแล้ว <c oughs> อุตสา่าห์แบบพี่อุตสา่าหเอ้ยยังไม่รู้เลยพิวซาสองสี่กันได้พิวซาบอกใบ้อะไระน้อลงมดน้องมดนี่ไม่เข้าใจพี่อุตส่าห์บอกใบ้ต้องให้พี่เขาบอกอีกทีหน,นึ่งตั้งแต่คิดได้แต่ตอนที่ไปเอ้ยอะไรก็แล้วก็อะไรเงี้ยกันไปแล้วก็น่าจ่ายนี่นะแหมขี้ <c oughs> มดนี่อันดับหนึ่งเลยพี่ไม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 ่แพ้มดแพ้มดแพ้มดใช่พี่ เม่แท้หนูอรอพี่อยู่อืมใช่พี่ใช่พี่น้องก็เพิ่งมาขี้โมโ้เจอที่อยู่กับพี่อะไรอ๋อเรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่คนก็รทำเป็นก็ต้องทำแบบนี้นะไอ้บ้างเนี่ยดูจับอย่างนั้นยังร้อนโอ้จับไม่มีเทคนิคเลยดูอุมันร้อนนี่คะอ๋อพี่พี่เราจับดูพี่เราแกะดูมันยังเหลืออีฟันเลยคะ่ะอ้าวไม่ไดี๋ยวเขาดูเก่งทำนะคือยวทำยวทำเป็นก็หาพี่ทำไม่เป็นเนี่ยพี่ก็เลยแบบไม่เอาที่ฟ้าดูเฉยๆพอขี้โม่เนี่ยเนี่ย แค่นั้นแล้วจะยากอะไรนั่นแหละเออแค่นั้นแหละของง่ายๆ่แค่ทำเป็นมาดูอ่ะมาเติมอะไรมาเลยจีรอด้วยเฟลือกนี่ะหนัเตกี้นะสับยังไงเออสับให้เล็กกว่านั้นหน่อยแล้วก็สับแบบให้แบบอะไรแปลให้ฟังพี่แปลฟังคือคนดูเขาไม่ค่อยเข้าใจภาษาปากกยอพี่พี่แปลฟังแปลว่า มะเกี้ยคือสับให้สับให้มันแบบเล็กกว่านั้นหน่อยคือมันใหญ่ไปคือแบงเออถูกต้องแล้วเออนั่นแหละสกอเออสกออะไรคะอ่ะให้พี่กับแปรอ่ะพี่ถูกไหมพี่ผู้กู้กับมดถูกเปล่าถูกแล้วก็นั่นแหละเดรถทำไมอ่ะก็ถูกแล้วไงโถก็ถูกแล้วไงโถก็บอกแล้วอยู่ชนคนที่นี่ชนเป็นปักกยอได้แล้วเนี่ยกลมเกืน คาดอย่างเดียวที่เป็นปากยอไม่ได้คัอะไรคะเหมือนพี่ค่ะไม่มีเมียเป็นปากยอสักทีใช่ไหมพี่ใช่ครับอะไรเนี่ยเขาคุยผู้ชายคุยกันเป็นผู้ชายมาล่ะถ้าเป็นผู้ชายก็ฟังได้ถ้าเป็นไม่เป็นผู้ชายก็อย่าฟังทํางานไปทําไมหนูไม่รู้เรื่องอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยทุกๆเทียมก็เทียม เดี๋ยวทุกัวนี้โอ้ยทำเหมือนจะเป็นน,น้องโมนี่เออเป็นการเป็นงารนะใช่ค่ะ<จ><ๆ>เล็กเล็กกว่านั้นหน่อยเออนั่นแหละทำไมต้องทำแบบใหญ่หญๆไม่เข้าใจมันแล้วก็จะกินอย่างแกงเย็นนะ กินมันไม่สัดใจนะคะถ้ากินเอยอะๆใหญ่ๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกให้ฟังนะไอัเนี้ยทำเสร็จแล้วเอาใส่ตอนสุดท้ายนี่ใส่ให้มันใหญ่ๆนะให้มันเล็กๆหน่อยแล้วก็ใส่ตอนที่แบบใส่นงใบถน้ดกินมันจะหอมเนี่ยจบไหมคนทำเป็นเนี่ยเขาก็คุยได้ขี้โม้มอะเขาเล่าอะไรนะเ <c oughs> ขารู้ไ <c oughs> งว่า <c oughs> <c oughs> พี่ขี้โม้อะไอ่หรือโอ้เขาผู้ชายเขาคุยกันรู้เรื่องอยู่อ่ะแล้วพริกนี่พริกเออปิดแสงเีอย พี่ก็บีบอยู่แล้วไงจะไปตามไม่ได้เรามันมันเป็นผงแต่ไม่เข้าตาเขามันอันตรายไงเนี่ยเสร็จแล้วเือแสบมือคนรทำนั่นแหละนั่นแหละไม่ไปได้เนื้อของเราเขาบอกมาสาบให้หละเอียดหนยไม่ใช่เข,ขาบอกว่าเอาต้นเดียวมา <laughs> พี่เพาะพี่เสริมไงพี่เสริมไงพี่เสริมให้ฟังไงพี่มันต้องใสใ่ใหญ่ๆเกนน้ำอ่ะ อะไอะไ,อะไรพิสูจน์เนี่ยจะไม่อร่อยก็ต้องพิสูจน์เนี่ย,มยไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อหรอกเขาใส่ตอนที่ใส่น้ำลมวไปใส่ตอนนี้มันจะเนี่ยก็จะใส่พริกใส่ตะไคร้ขิงแล้วก็ใบอะไรก็บัชีฝรั่งแล้วก็เกลือค่ะหนึ่งเกลือเขาบอกใช้ช่ชาพี่ก็บอกพี่ก็บอกเกลือเขาทู่อยู่เกลือเกลือยังจะไม่ฟังอีกเนี่ยโมยแล้วยนี่เกลือค่ะชูรสต้องใส่หน่อยไหมครับใส่ค่ะนะมันขาดไม่ได้ค่ะ เ <laughs> นี่ยเขาโอ่แล้วไม่ใส่แบบพี่แใส่ใส่เนาะ,ะนิดเดียวนิดเดียวพอคือคือถ้าถ้าถ้ามันคนทําเป็นนะไม่ต้องใส่ก็อร่อยคนทําไม่เป็นใส่ไปใส่ใส่ใส่หมดฝากก็ไม่อร่อยเนี่ยอร่อยจะตายเนะี่ยแกงเย็นค่ะน้ําเยอะไปพอพอ,พอ,พอต้องค่อยๆชิมเดี๋ยวน้ำมันจางมันจางจะใส่เกลือเพิ่มสิคะเดี๋ยวมันจางนะไม่อร่อยมันต้องบ,บ่มน้ำน้อยๆนะยิบล้สกก่อนนี่ หนูมาเตรียมไว้ทั้งหมดน้องหนูเหรอคะออย่าหนูเท่านั้นนี่เขาไม่รู้เป็นญาติเดี๋ยวเขาขออนุญาเป็นญาติย่าหนูเท่านั้นแหงเย็นนกครับ <c oughs> เคยกินไหมคะไม่เคยกินนะก็ไม่กินด้วยนะกินน้ำได้แต่ว่าไม่กินตัวได้ค่ะสมมตกินก่อน,นถ้าถ้า,ถ,าถ้าสมมติปลอดภัยก็ค่อยเรียกพี่ก็แล้วกันนะได้ๆหนูอยู่ตรงนี้หนูได้ยินเสียงควายเดินนะคะอืมอยู่ตรงนี้แหละวัวค่ะ หนชิมแล้วนะอ,อ,อร่อยอร่อยนะอร่อยเลยล่ะสั่นลบอยู่ดีก็ไหมลบอยู่จะเพราะว่าเกลือยังไม่ละลายหนูว่าละลายนิดนึงเ, <laughs> เป็นเลยเนี่ยเป็นละลายแล้วเนี่ยแกงเย็นน้องเนี่ยต้องกินกับข้าวให้พี่ก็ชิมเลยว่าผ่านไหม ชิมๆหน่อยช,ชิมเป็นเกียรติชคกันหน่อยอ่ะน้องมดเฮ้พี่ก็ชิมหน่อยไหมน้องมดเขาไปตัดเด้อเดี้อเอาโชว์ให้น้องมดเขาไม่ตัดเราเขาชอบแกล้งคนเขาจะให้ใครที่ขี้เล่ขี้เลยในกล้องเขาอ่ะเขาเขาจะให้ออกกล้องทุกคนแล้ผมเราไม่กล้าออกกล้องทุกคนเลยถือกล้องให้ใหเขาก็พอแล้วครับนี่นี่คนทำเป็นนั้นทำอย่างนี้เนี่ยดูดูไว้คือทำให้ละเอียดหมดเลยทำให้รสชาติมะเขือมันออกไหมเออไม่รู้เรื่องเลยครับทำไม่เป็นอะพี่แล้วครับแค่ทำาเก็บสินแล้วกินง่ายๆแล้วไม่ได้ติดพิธีพิชามเอย มะเขือยังไม่แตกย, g, ยังไม่แตกน้ำย e ังไม่เข้าไปเลยกินทำไมแตกๆคะกินอะไเนี้ยแหละอืมเป็นไงเี้อืมหมดขนาดหมดขนาดเลยนะอร่อยค่ะอืมอวีระนอนนกนอนนกนอนนกนกนกตันอืมโอ้โหเคี้ยวดังก๊อบๆเลยพี่แอนแน่อะเออจริงเราไปล้างช้อนให้พี่เหรอใช่หนูไปเอาช้อนให้เราอ่ะมามามาเดลิเชีสเดี๋ยวหนูถ่ายให้ อร่อยนอร่อยนะเดี๋ยวที่นี่มีสัญญาณโทรศัพท์ไหมไม่มีค่ะถ้าเกิดสมมติว่าผมจะไปโรงพยาบาลนี่พี่แนะนำวิธีไหนดีที่สุดไม่ไปไม่ไปนะไม่ไปขี้จตกตรงนี้เลยนะไม่เดี๋ยวหนูคุณลุงให้ห้องน้ำนี่นี่ค่ะเอามะเขือเผามะเขือเผาพี่ชอบกินมะเขือเผาเออนี่นะกินกับน้ำกินก็กินกับน้ำเลยนะอร่อยไหมคะ อร่อยคือจริงๆอ่ะพวกเนื้อมะเขือพวกเนื้อพริกพวกข้าวแกงแล้วก็อะไรเนี่ยนั่นแหละนุ่อๆแล้วไงแล้วใส่น้ำน่าอร่อยอยู่แล้วก็โอเคแหลยเข้ากันนะใส่น้ำามันอร่อยจะนี่กินเยอะๆเลยแต่ไม่กินนกนกเจ็บให้มดให้หมดทุกคนสังเกตนะคะช่วงนี้พี่แอนน่ไว้จะฉิกเฉียดเลยนะน่าพับเพียค่ะพี่เป็นคนมารยาทดีนะกล้องพี่ก็นั่งเนี้ยนั่นแหโอ้โหผมนอนนี่ตะกี้พี่ก็รอนแล้วดูหมดนั่งเลย ถ้าขยับนี้คือแสดงถ้าขยับปิดชื่อช่องเลยเอากล้องมาถ้าขยับโทษนะครับจะไปดังจะไปคอมไอ้นี่เขาเนี่อ่ะดูร่งเขาไม่มีความเป็นกุลสตรีเลยขายออกขายไม่ออกอย่างนี้แหละเอากินกินนั่งกินนั่งอาชีพไมเอาปิดคลิปด้วยอ่ะไม่เออไม่เออไม่จะหน้าพัฟเฟ่แหละแต่แค่จะหกถ้าเกิดวันนี้วันนี้ไม่ไม่นั่งกินแบบอย่างนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดชื่อเปลี่ยนชื่อช่องเลยไม่เป็นไรเอาแค่กินงเแ้ยเดี๋ยวเออแหละ เนี่ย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 จะชิมเราในกลิ่นยอดมะเขือค่ะอ่าอ่าออืมอร่อยค่ะอร่อยนะพี่ไม่กล้ากินนกว่ะซึ่งมือตัวเองอร่อยอยู่แล้วค่ะแต่อร่อยมะเขืออร่อยอยู่มะเขือเผานี้ถูกใจพี่มากเลยนี่นกนกบินออกจากปากแล้ว กินกันเยอะรี่อ,อร่อยมากเลยค่ะอืมเอาข้ <OT EN> าต้องจ่ายไหมก็ว่าจะเอาอยู <sk r isa> ่นะต้องหลังคลิปค่ะเอลยค่ะว่าน้องกินเยอะในถ้วยเราหมดชามนี้ไม่พอกินเอาเบี้ยเอาเลยเอาบีเอาวีดหร่ะค่ะเดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วกินก่อนค่ะน้ให้คนเดียวเลย แน่นอนอีกแล้วค่ะมะเขือหวานมากเลยอะพี่อืมคือจะกินจะหมดจริงน้อนอยู่นะบ้านเป็นแถวนั้นน่ะจอดรถเครื่องเต็มหน้าบ้านแลนะไปดีกว่าค่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องก็ต้องขอรําลาไปก่อนนะคะฝาบเป็นกันมาใจให้น้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะเอ้ย ลืมขอบคุณคนถือกล้องคะ่ะอああ๋อยินดีครับยินดีคร well> ับขอบคุณค่ะพี่แอนแน่แล้วก็ขอบคุณพี่เขาค่ะพี่แนนซี่แนนซี่ซันนี่ซันนี่พันแน่ซช่ใช่อะไรกัดเทยเลยอ่ะกัดเทยซันนี่ซันนี่ก็กัดเทยได้นะพี่ตัวนี้ไม่ยอมมีเมียทำไงอ่ะมองทีดูเลยแล้วกันอ่ะใครตั้งให้เนี่ยเพื่อนซันนี่ซันนี่ซันนี่ พอพอเดี๋ยวไปได้กลับบ้านดีแซวมากดูด้ยวย่าใครดสตาร์โลจะมู่งบ้างไม่ได้อ่ะข้องหน้าเต็มเลยเป็นสิบคนอยู่หน้าบ้านน่ะเขาเรียกทีมงานมาแล้วใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ป้าป้ากันลุงไม่อยู่เนาะค่ะป้ากันลุงไม่อยู่บ้านค่ะก็เลยมาขอยืมใช้ห้องครัวก่อนค่ะค่ะต้องขอขอบคุณพี่ซันนี่แล้วก็พี่อันเน่อีกรอบหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย